สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโปรแกรมจิต nlp แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐ
นุชนุชรีจงปัญญาประพันธ์ค่ะ
เราทั้งคู่ก็จะมาสนทนากันภาษา nlp นะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยให้คุณผู้ชมได้มีความรู้ <laughs> ความเข้าใจเกี่ยวกับศาสตร์ nlp การใช้ภาษาเข้าโปรแกรมสมองค่ะ เราจะได้เข้าควบคุมทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกชีวิตและอนาคตของเราได้ด้วยตัวเราเองตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เลย
อืม
บัดเดี๋ยวนี้
บัดนาว
เอ
ภาษาวัยรุ่นมาก
อ นะบัดนาวจะว่าแล้วนะบัดดาวนะบัดดาว
อ่า ณบัดนาวค่ะพี่ใจเย็น
ลิ้นจะไม่รอดละ คือจะบอกว่าตอนนี้เราเข้าสู่ยุคโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ๆอ่า
ไม่มีใครเลยค่ะ ที่จะไม่นั่งอยู่กับโซเชียล ไม่มีใครที่จะเอาตัวของเราเนี่ย
อืม
คือจะบอกไม่มีใครที่ไม่เอาตัวของเราเข้าไปวางอยู่ในโลกโซเชียล
อือหือ
พี่ป๋อจะบอกว่าในโซเชียลเราก็ยังอ่านโปรแกรมของผู้คนออกอยู่นะ
อ่า
แล้วในโซเชียลก็ยังมีการโปรแกรมกันไปโปรแกรมกันมาอยู่นะนุช
อ่า
พี่แป๋วเนี่ยชอบอ่านอยู่อย่างหนึ่งเรา feed ขึ้น
อือหือ
ชอบอ่าน สเตตัส
อืม
ที่แต่ละคนเขาตั้งกันใน Facebook ของตัวเองอะค่ะ
อืม
ไม่รู้มีใครสังเกตกันบ้างหรือเปล่า บางคนก็บอกคนใต้หัวใจนักเลงเย้
เออ
ลองนึกภาพดีๆ สิ่งนี้ถ่ายมาจากโปรแกรมเขาเช่นกัน
อ่าฮะ
คนใต้หัวใจนักเลง
อืม
อันอันนี้ก็แปลก เราได้รับการโปรแกรมมา บอกว่าคนใต้เนี่ยเป็นคนดุใจร้อนหัวใจนักเลง
อ่า อ่าฮะ
ก็ไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มพูดจริงๆมันก็นักเลงทุกภาคกันแหละ แต่เรามีความเชื่ออย่างนั้นว่าถ้าเป็นคนใต้หัวใจนักเลงอาจจะประกอบกับว่าคนใต้เนี่ยหน้าดำผมหยิกปากหนาเนาะ
อ่า อ่าพูดเร็วเสียงดัง
เออ ใช่ มันก็เลยผนวกกันแล้วกลายเป็นความเชื่อจนถึงทุกวันนี้ทั้งที่จริงดิฉันก็คนใต้นะคะไม่เห็นจะนักเลงตรงไหนเลย
อ่า ค่ะ อ่า เนอะแต่อย่าให้โกรธนะ
เออ เออ ได้รับการโปรแกรมมาเหมือนกันในเมื่อฉันเป็นคนใต้ฉันต้องหัวใจนักเลง
เออ
เพราะฉะนั้นฉันต้องร้าย
เออ
คือคือมีผลมีผล ฉันคนใต้นะไม่รู้เลยฉันอยู่ไหนนครศรีธรรมราชไอ้ยะแล้วไงวะ
อ่าฮะ อ่าเออนั่นสิ
เออ ประเด็นประเด็นมันอยู่ตรงนี้
เอออาจจะมีผู้ท่านผู้ชมเป็นคนใต้เหมือนพี่แป๋วเยอะแยะ
อ่ะ นี่คนใต้เราสนใจ nlp เยอะนะ
อ่า
สนกันเยอะนะจะบอกให้ใน nlp ทำไมเนี่ยมันมัน
อ่า
ถึงแม้ว่าคนจะยังเป็นกลุ่มน้อยที่สนใจ แต่คนใต้เราก็พัฒนาแล้ว
เออ
อันนี้เขาเรียกภาษาทองแดง
ทองแดง
คือแรงตายก็ได้แรงตายฉับเปลีย
เออ
แต่ก็กลัวว่าคนคนจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ฮะ อ่านุชไม่รู้เรื่องละคนหนึ่ง
เออไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะกลับมา
ค่ะ
อ่ะบาง สเตตัสก็บอกว่าโลกนี้มันอยู่ยาก
อุ้ย
อ่ะเห็นภาพไหม
อ๋อ
คือจะบอกว่า มันบ่งบอกถึงภาวะ ใน ในนี้ของคนที่เขียนออกมาในตอนนั้น
อืม
ว่าเขาอ่ะอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่จริงๆ หรือเขาได้มีการก๊อปปี้เกิดขึ้นแล้วไปเห็นไปเจอไอ้คำเนี้ยมาจากไหนสักอย่างแล้วตัวเองนำมาใช้
อืม
นั่นแปลว่ามีสิ่งนี้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อเขาเอามาวางเพาะลงไปที่หน้า Facebook ของเขาการโปรแกรมนี้จะถูกส่งต่อทันที
อืม
สมมติแบบไม่เคยมีความสนใจว่าโลกนี้จะอยู่ยากอยู่ง่ายแบบรู้สึกว่าโลกนี้มันดีดีแต่ถ้าเมื่อไหร่แบบผ่านตาบ่อยๆโลกนี้อยู่ยากโลกนี้อยู่ยากวันหนึ่งอยู่ๆแบบก็จะบอกโลกนี้มันอยู่ยากเอ๊ะเอามาจากไหนอันน่า
เออ
นึกออกไหมคะเราบอกแล้วมนุษย์เราก๊อปปี้กันไปกันมาทุกอย่าง
เออ อ่าฮะ
พูดในไอ้ status เนี่ยอ่านๆแล้วมันจะบ่งบอกเยอะ
อืม
บางคนเขียนว่าอย่างนี้ คนเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมไอ้ย่ารู้เลยว่าข้างในเนี่ยมันทุกข์ระทมขนาดไหน
เออ
บางคนก็บอกว่าชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยาพลังดิฉันรู้สึกถึงความเลือดเดือดร้อนดิ้นรนของคุณตลอดเวลา
โอ้โห อ่า
นี่คุณคะ เราจะวางให้มันสร้างสรรค์หน่อยก็ได้
อ่า
เพราะว่ามันโปรแกรมตัวเราเองด้วยแล้วทุกครั้งที่คุณเปิดมาหน้าเฟซตัวเองอะสิ่งนี้ก็มีผลกระทบกับชีวิตของคุณก่อน
อ่ะถูก
ก่อนที่ไปกระทบกับคนอื่น
จ้ะ
แล้วมันก็มันมันบางคนก็ตั้งเฟซหวานๆน่ารักน่ารัก
อืม
บอกอะไรนะ ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อเธอจะตายยังไงก็ยอม
เออ
ดูโรแมนติกนะแต่ดูภาพสิไม่เหลืออะไรถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันจะบอกว่าชีวิตฉันเกิดมาเพื่อเป็นที่รัก
อ่า
เอ
อ่าฮะ
๊ชนะปะลา
ชนะดูดีกว่ากันเยอะเลยอะ
แล้วของดู status อะไร
สเตตัสนุชเหรอฟังฟังแล้วอาจจะงงๆหน่อยนะเพราะว่ามันส่วนตัว
อ่ะอยากรู้
สงบนิ่งและก้าวย่างอย่างสง่างาม
อุ้ยไปบวชเลยป้า
<laughs> เออไม่ถึงขนาดนั้นพี่
เออเออเออ
เอาไว้เตือนตัวเอง
งั้นต้องถามว่านี่ไงเอาไว้เตือนตัวเองต้องถามว่าในภาวะที่คุณตัดสินใจเลือกใช้
อ่ะ
status เนี้ยตอนนั้นอะอยู่ใน emotion อะไรอารมณ์อะไรแล้วคิดอะไร
ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เรื่อง
อืม
เออแล้วก็เหมือนกับแบบว่า จะทำอะไรอ่ะเป็นคน รนจับต้นชนปลายไม่ถูก เออแล้วก็เป็นคนใจร้อนด้วย
อืม อืม
อ่ะฮะทีนี้พอได้เข้าคลาสแหละคลาสพี่แป๋วแหละ
เออเออ
เออมันทำให้มันทำให้คำเนี้ยผุดขึ้นมา เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราสงบนิ่งคือเราเป็นคนนิ่งลงใจเย็นลงทำอะไรช้าลงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยก้าวย่างจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดความสง่างาม
อืม แล้วเพราะอะไรถึงได้เอาไปวางบนหัว status
ไว้เตือนตัวเองค่ะ
นั่นไงเห็นไหม
อ่ะพอเห็นปุ๊บเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองขึ้นมาเมื่อไหร่เวลาที่เรารู้สึกว่าจะไม่ให้เกียรติตัวเองขึ้นมาเมื่อไหร่เวลาที่เรารู้สึกว่าใจร้อนหรือว่าทำอะไรแบบกำลังสติจะแตกแล้วพออ่านปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
มันค่อยๆเย็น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 มันบอกตัวเองว่าเธอต้องสงบนิ่งและก้าวย่างอย่างสง่างาม
งั้นก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคนที่ตั้งหัว status ออกจากตัวเขาก่อนจริงๆ
ใช่ค่ะ
เออแล้วพอหลังจากนั้นอ่ะมันก็เริ่มส่งผลโปรแกรมคนอื่นที่ได้มีโอกาสรับสื่ออันนี้ด้วย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น status นี่บ่งบอกอะไรเยอะนะ
สำคัญนะอย่างนุชอย่างเงี้ยเวลาที่สมมติว่ามีใครที่เราไม่รู้จัก
ใช่สิ เออ
add เราเข้ามาใน Facebook อยากจะมาเป็นเพื่อนกัน
เออ
นุชกดอ่านก่อนเลยค่ะ
อ่าน
สเตตัสถ้ามาแนวดราม่าแบบทุกข์ระทมชีวิตนี้แบบทุกข์ตลอดการทุกทุกวัน
อ่า
ขอประทานอภัยนะคะขออนุญาตไม่รับค่ะ
อ่าใช่ใช่เราอ่านเราอ่านจากตรงนี้ได้นะคะ โครงสร้างของข้อความที่เขียนอยู่ในในใน
อ่า
Facebook อ่ะ
อ่า
เข้าไปดูของเขาก่อนก็ได้
หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ตั้ง สเตตัส ทุกข์ระทมแต่ชอบแชร์รูปแบบรูปน้องหมาบาดเจ็บ
อ่าอ่า
น้องแมวบาดเจ็บเป็นแผลเวอะเวอะอะไรอย่างเงี้ยนุชก็ไม่ชอบนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ดูแล้วเรารู้สึกว่าเราเศร้าอ่ะ
อ่า
ดูแล้วแบบโอ๊ยจิตตกดูแล้วแบบเราสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยนุชนุชก็ไม่รับเลยนะ
อ่าใช่ใช่ ที่เออเออเรื่องนี้อีกเรื่องไหนๆก็พูดละมันมีผลต่อโปรแกรมของคนอื่นจริงๆแต่เราเข้าใจเจตนานะเราเราเข้าใจว่าคนที่ส่งภาพน้องหมาถูกทำร้ายอะไรอะลึกๆเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เรา
อ่าฮะ
hurt นะ
อ่า
เขามีเจตนาดีคือต้องการให้เราเห็นแล้วเข้าไปช่วยเหลือ
อ่า
นี่คือเจตนาแต่ว่าในเชิง
ค่ะ
nlp เนี่ยภาพพวกนี้ส่งผลกระทบต่อความสะเทือนใจของผู้คน
อือฮึ
เราเราในความเป็นจริงก็คือ บางครั้งเราก็ทำอะไรแบบได้น้อยมากอะค่ะเรื่องมึงเรื่องมันเหมือนตบยุงเลยนะ
อ่า
ตบแทบตายยุงก็ไม่เคยหมดจากโลกใบนี้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าอ่ะแล้วอย่างนี้จะเปลี่ยนยังไงล่ะคะสมมุติว่าเราต้องการจะรณรงค์ให้คนเนี่ยหันมารับเลี้ยงสัตว์จรให้มากขึ้น
อืม
เราเปลี่ยนจากภาพสัตว์จรถูกทำร้ายและทอดทิ้งน่าสงสารเปลี่ยนเป็นภาพผู้คนมีความสุขเมื่อได้ดูแลสัตว์จรนะคะ
อ๋อ
ผู้คนละลื่นน้องหมาจรตัวฟูมาเกาะอยู่ข้างๆดูซิคือมันทำให้คนดูภาพแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะเชื่อมโยงความสุขเมื่อได้มีหมาจร
อืม
อ่ามนุษย์มันทำงานเชื่อมโยงอย่างนี้เพราะสมองเราทำงานอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าต้องการจะให้ส่งเสริมให้เกิดอะไรขึ้นให้ภาพที่ส่งเสริมสภาวะนั้นกับเขาอย่าไปให้ภาพตรงข้ามเราอยากให้มนุษย์ดูแลหมาจรแต่ดันส่งภาพหมาจรถูกทารุณมา
อืม อืม อืม
เห็นไหมคะมันมันทำให้พอเรารู้สึกถึงหมาจรแล้วเราเราจะเชื่อมโยงกับความโหดร้ายทารุณเราไม่ได้เชื่อมโยงกับการอยากเลี้ยงอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับภาพใหม่ตรงนี้นิดนึงแต่ออกตัวว่าเข้าใจนะคะเจตนารมณ์ที่ส่งมา
ค่ะ
เข้าใจว่าอยากอยากให้คนดูรู้สึกสะเทือนใจสงสารแล้วเข้าไปดูแล
อืม
แต่พี่แป๋วว่ามันจะได้ผลดีกว่าถ้าเราลองปรับภาพให้ไปเชื่อมโยงกับความสุขถ้ามีพวกเขา
เออ
อืม
อันนี้น่าสนใจเนาะ
ก็อย่างเขามักจะยกตัวอย่างกันว่าอย่างอย่างเวลามีการรณรงค์ประท้วงอะค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่บอกว่าฉันจะเข้าชุมนุมประท้วงต่อต้านการจุดๆแต่เขาจะบอกว่าเราเข้าชุมนุมประท้วงเพื่อปลูกสร้างสันติเห็นไหมคะ
เออ <laughs> ดูดีกว่ากันเยอะ
เอ่อโครงโครงสร้างในหัวเนี่ยในการที่จะเชื่อมโยงการเดินไปทำของเราเนี่ยจะแตกต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของกิจกรรมประกาศทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น สเตตัส เอ่ยฟีดภาพใน Facebook เอ่ยป้ายประกาศข้างทางเอ่ยหรืออะไรที่เราจะต้องสื่อสารกับคนเราต้องระมัดระวังเรื่องภาษาค่ะอย่างเช่น
อือฮึ
ระวังตัวเล็กนิดเดียวอุบัติเหตุตัวใหญ่มากแล้วแปะอยู่ตรงสี่แยก
เออ
แล้วในแต่ละเช้าเราจะเห็นไอ้ไอ้ขาวๆขีดอยู่ที่พื้นเป็นชอล์กอะเป็นรูปคนมั่งมอเตอร์ไซค์มั่งรถมั่งอยู่ที่พื้น
เออ
ทำไม
อุบัติเหตุทุกวัน
เพราะคำว่าอุบัติเหตุตัวใหญ่ค่ะมันดึงดูดมากเลย แล้วคำว่าระวังตัวเล็กนิดเดียว
เออ อ๋องั้นเราต้องทำกลับกัน
กับก็คือคือ
ทำระวังตัวใหญ่
เราระวังก็น่ากลัวค่ะ มันกระชากอารมณ์ลบ
ๆอ่า อ่าฮะ
พอเราระวังปุ๊บภาพในหัวเป็นภาพลบนะคะ
อ๋อเออเออใช่ใช่พอบอกระวังปุ๊บสิ่งที่เราเห็นคืออุบัติเหตุมันเกิด
ระวัง ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
ระวังอุบัติเหตุพอประกอบรวมกันน่ะ พอจะถึงโค้งตรงนั้นนะคะ สิ่งที่เรารับมาในหัวเนี่ยล้วนแล้วแต่หน่วงให้ไปชนทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อือฮึ
เป็น มีสติเป็นที่ตั้งข้างหน้าทางแยก
เออ เออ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 
ออกไหมคะ ลักษณะการประคองตัวโครงสร้างสมองจะทำงานใหม่ฟรึบขึ้นมาทันทีเลย หรือหรือหรือเวลาตูดรถคันข้างหน้า ท้ายรถอ่ะ บางคันอ่ะ มันบอกว่าอย่างนี้ อย่าชนตูดหนู เธอเชื่อไหมว่าก่อนหน้านั้นน่ะตูดเขาบุบมา
อ่าเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เขาก็จะบอกว่านี่ขนาดแปะป้ายไว้แล้วนะได้บุบอีกเพราะว่ามันโปรแกรมคนข้างหลังอยู่ว่าชนตูดหนู
เออ เออ ถูก
อ่าทีนี้
คำว่าไม่คำว่าอย่าสมองไม่รู้จักอ่า
สมองไม่รู้จักค่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะโปรแกรมคนข้างหลังให้ระวัง ก็ให้บอกไว้ ห่างห่างไว้ปลอดภัยกว่า
นี
คนข้างหลังก็จะเห็นภาพว่าเราห่างคันข้างหน้าแล้วปลอดภัย
่ อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนป้ายค่ะ บอกระวังตูดหนูนี่โดน
<laughs> นะ
เอ่ออะไรอีกอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องของป้ายเป้ยพวกเนี้ย
อือฮึ
มีเยอะเลยนะข้างทางอ่ะลองไปอ่านดูดิ
อืม
อ่านทีไรได้สะดุ้งทุกทีเลย
อืม
แต่ว่า สเตตัส เนี่ยใกล้ตัวที่สุด เพราะว่า feed ยังไงก็เจอ
ค่ะ
เอออันดับแรกอันดับแรกให้การบ้านดีกว่า สำหรับคนที่สนใจในเรื่องนี้
ค่ะ
การบ้านก็คือกลับไปดูไปตรวจสอบ สเตตัส ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ <coughs> ใน Facebook นะคะว่าเราตั้ง
อือฮึ
สเตตัส อะไรเอาไว้ แล้วนั่งดูดีๆซิว่าสิ่งนั้นมันเชื่อมโยงอะไรในหัวของเราอยู่
อืม
นะคะ หลังจากนั้นถ้ามันไม่ได้ให้พลังทางบวก เปลี่ยนมันใหม่ จนกับภาพในหัวเมื่ออ่านแล้วมันเป็นเชิงบวกกับตัวเราเองอะค่ะ
อืม
คือเราไม่คุยเรื่องว่าจะเป็นเชิงบวกกับคนอื่นหรือเปล่า เพราะเมื่อไหร่ที่มันอ่านแล้วให้พลังทางบวกกับตัวเรา เมื่อคนอื่นมาอ่าน เขาจะสัมผัสพลังทางบวกเช่นกัน
อืม
มันจะมีอยู่คนหนึ่งก็เป็นดีเจ เอออย่ารู้ชื่อเลย เดี๋ยวเขามาต่อย
<chuckles> แหมพี่แป๋วพูดอย่างนี้ก็อยากรู้เนอะเออมาขนาดนี้แล้ว
เออ มาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเขามาต่อย พี่แป๋วว่าจะชอบอ่าน สเตตัส ในไลน์ของเขา
อือฮึ
ในเขาจะใช้คำว่า จงอย่า แล้วข้างหลังคำว่าจงอย่าค่ะ ก็จะเป็นคำสอนเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องความรักช้ำๆ
อือฮึ
แล้วพอเช้าขึ้นมาอีกวันนึงก็จะมี สเตตัส ขึ้นว่าจงอย่า แล้วข้างหลังก็จะแบบมันเปลี่ยนคำก็จริงแต่ความหมายมันจะคล้ายเดิมก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวใจรักช้ำๆ
อืม
แล้วก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอด แต่ขึ้นว่าจงอย่า
อืม
เหมือนกับจะสั่งสอนคนทั้งโลกแต่ให้รู้ไว้นะ
อืม
นั่นเขากำลังบอกตัวเอง
อืม
และพี่แป๋วก็นั่งวิเคราะห์ว่าทำไมคนนี้ยังเขียนเรื่องนี้วนอยู่เป็นเดือนๆเหตุผลมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ
พอเราบอกว่าจงอย่าจุดจุดจุด สมองไม่รู้จักคำว่าอย่า จงอย่าไม่มี
อืม
มันจะพาไปทำไอ้คำข้างหลัง
อืม
อ่า แล้วมันก็คือโปรแกรมตัวเองอะให้กลับไปทำอะค่ะ
อือฮึ
แล้วเช้าขึ้นมาก็เลยได้เรื่องกลับมาเขียนอีกก็จงอย่าไอ้ตรงนี้ก็หน่วงให้ไปทำก็กลับมาก็ได้จงอย่าอีก
อืม
ก็คือมันวนอยู่ในลูปเนี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นจะใช้คำอะไรเลือกให้ดี
ต้องเลือก ถ้าอยากจะรู้ว่าต้องเลือกใช้คำยังไง เวลาจะโปรแกรมสมอง หรือวางแปลนชีวิต โปรแกรมจิตเนี่ยค่ะ กลับไปดูตอนที่หนึ่ง
ถูกค่ะ
นะคะเพราะ
พี่แป๋วได้อธิบายไว้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ อันนั้นก็คือพื้นฐาน แล้วพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่รู้ทำไมปจะตีให้ตายอยู่แล้วเนี่ย ทุกคนก็จะชอบลืม คือคือคือเราจะรู้สึกมันเป็นพื้นฐานนะ เราก็จะรู้สึกก็ฟังฟังไว้แล้วทิ้งไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปฟังทีหลังแต่พื้นฐานก็คือที่มาของทุกทุกตอนที่เราจะคุยกัน
อ่า อ่า อือหือ
ถ้าคุณลืมพื้นฐาน nlp แล้วคุยเรื่องอื่นมันจะต่อไม่ติดเพราะฉะนั้นถ้างงขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าแป๋วจะพูดเรื่องอะไรให้กลับไปดูตอนที่หนึ่ง
อืม อ่ะ
นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะคุยเป็นภาษาเดียวกัน เดี๋ยวนี้คนหน้าตาดีเขาคุยกันภาษา nlp ทั้งนั้นแหละ
ถูกต้องค่ะ
เอ่อ สเตตัส ของพี่แป๋วเป็นอะไรวะใน Facebook
พี่แป๋วเหรอเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง
ไม่ใช่ ในเงินทองทองอะในไลน์
อ๋อในไลน์ใน Facebook ไม่รู้ว่าพี่
ใน Facebook ก็คือพี่แป๋วพี่แป๋วเขียนว่า I believe I can touch the sky
อืมแปลเป็นไทยว่า
ฉันเชื่อว่าฉันน่ะแตะขอบฟ้าได้แน่ๆ
อันนี
เอ้ยเพ้ลงประจำตัว I believe I can fly
เอ อ
I believe I can touch the sky
อืม
มันเยี่ยมมากไม่ได้ยินฉันเชื่อว่าฉันบินได้ บางคนคิดฉันเชื่อฉันบินได้
อ่า
ฉันไปโดดตึกไม่ใช่นะลูก
ลงมาเลย
เออฉันเชื่อว่าฉันบินได้
อือฮะ
ฉันเชื่อว่าฉันสามารถแตะขอบฟ้าได้
อืม
แล้วความเชื่อเนี้ยมีผลกับพี่แป๋วมาก คือคือในวันเกิดอะค่ะ ก็มีเพื่อนทำนาฬิกาให้ พี่แป๋วบอกให้เขาแบบปริ้นคำนี้แปะไว้ที่หน้านาฬิกา
อือฮึ อือฮึ
I believe I can touch the sky แล้วเป็นรูปหน้าพี่แป๋ว
อืม
แล้วมันก็มีผลกับพี่แป๋วก็คือทุกครั้งที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะหนังสือแล้วต้องศึกษาเรื่อง nlp ก็เงยหน้ามาก็จะเจอคำว่า I believe I can touch the sky
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อ คุณจะหมุนโลกได้ทั้งใบ
อือฮึ
เชื่อไหมแป๋วเชื่อ เชื่อว่าพี่แป๋วแตะดวงดาวได้ แล้วเชื่ออย่างนั้นจริงๆ เชื่ออย่างไม่สงสัยเลยอะ
อืม
เออ แล้วพี่แป๋วก็มั่นใจว่าสิ่งนั้นอะที่ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ด้วย คำถามคือ
อืม
คุณเชื่ออะไรอะ ถ้าคุณเชื่ออะไร คุณเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาวางให้คุณนั่นแหละ เห็นมันก่อนคนอื่น
อืม
แล้วคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ
อื
เออ จบสวยปะ
ม สวยมากค่ะสวยทุกตอนค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
จ้า
ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราแล้วนะคะอย่าลืม subscribe YouTube Channel ช่องนี้ด้วยนะคะและถ้ามีคำถามอยากจะถามเข้ามาให้พี่แป๋วตอบในรายการนะคะก็ฝากเอาไว้ได้ที่ Facebook Fanpage แป๋ว nlp ค่ะ
งั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
เนาะ ค่ะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามชมรายการโปรแกรมจิต nlp นะคะพบกันใหม่ในวันพุธหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย